ก็อร่อยได้แบบนี้นะคะ งามๆค่ะ ขอบคุณที่มาติดตามเป็นกำลังใจนะคะ และก็ช่วยสนับสนุนกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทอดแฮมเบอร์เกอร์ที่เราทำเองนะคะ นี่ค่ะ สองชิ้นเล็กๆ เราทำชิ้นไม่ใหญ่นะคะ ทอดก็ใช้เวลานิดหนึ่งเพราะว่าเขาหนาเนาะ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ เราก็ทำเองนะคะ สามีนะคะเขาท้องใหญ่ก็ต้องทานสองชิ้นค่ะ นี่นะคะแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ เดี๋ยวเราทอดไปเรื่อยๆจนสุกนะคะ เราก็จะไปหั่นผักนะคะ เราจะไม่ทานขนมปังนะคะ หรือจะเป็นหนึ่งชิ้นก็พอค่ะ ขนมปังก็ไม่ได้ทานขนมปังแฮมนะคะ ก็ใช้ขนมปังธรรมดาเนาะ ก็ทอดใจเย็นๆไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เนื้อค่ะ นี่ค่ะ ทอดเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งชิ้น สองชิ้นเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาวาง มาวางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราวางเสร็จไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะ วางเสร็จไปแล้วเราทาเนยขนมปังนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยชีสนะคะ ชีสก็โปะลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ชีสนะคะ ก็เป็นทำแฮมเบอร์เกอร์ง่ายๆ สไตล์บ้านๆนะคะ แม่บ้านทำให้พ่อบ้านอร่อยๆค่ะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ นี่ค่ะ ก็วางแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย ก็แบบนี้ง่ายๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะวางเป็นแบบนี้นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ทำเองนะคะ ทำเองต่างๆนานานะคะ เนื้อก็ผสมบดเองนะคะ เอามาทำเองและทอดเองค่ะ อาหารง่ายๆสไตล์ต่างแดนค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมเป็นกำลังใจนะคะ นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้าง สูตรบ้านๆ สูตรทำเองนะคะ ง่ายๆ มีอะไรก็ทำ ก็อร่อยได้แบบนี้นะคะ งามๆค่ะ ขอบคุณที่มาติดตามเป็นกำลังใจนะคะ และก็ช่วยสนับสนุนกันค่ะ